สุริฉันเป็นผู้หญิง
จ๋า
บางคนนะ
อะไรเหรอ
เราบอกตรงๆเลยว่าเราเนี่ยชอบสุริฉันน้องสาวของพระพี่เมีย อยากจะให้พระพี่เมียนะช่วยเป็นพ่อสื่อ ไปสอนความรักสุริฉันให้ชอบเรานะ พระพี่เมียทำให้เราได้หรือเปล่า
ให้หม่อมฉันจะเป็นพ่อสื่อบอกรักให้พระองค์ให้สุริฉันเนี่ยมารักกับพระองค์ให้ได้
เราชอบสุริฉันมากๆเลย ใช่แล้วเข้าใจถูกแล้วนะ
ทั้งที่หม่อมฉันก็ยังรักสุริฉันอยู่ ผมจะไม่เห็นใจกันบ้าง หม่อมฉันรักหัวฉันอยู่
ขอโทษขอโทษ
รักหัวฉันอยู่
ไม่ร้องไม่ร้อง เงียบเงียบอกหักเลย
ผมมากเลย
ตลกอกหักแม่ดูเลย ขอเธอน้องสาวคนเดียวเองขอแล้วกันนะ
เหมือนไก่เนาะ ของท่าน ผมฉันร้องเพลง อกหักนะ
เอออกหักร้องเลย
โอมากังนัมสตาร์ จะโทรนัดกัน
พอ
เอ โอ้เออ
ไม่อกหักแล้วเนี่ย
อกหักเลย
ไม่ใช่แล้ว ผิดฟิวแล้ว
ผิด feel เหรอ
ไม่ต้องเสียใจเลย
เดี๋ยวก็หลอดขาดกับผิด feel
แหมหน้าค่ายตาย
องค์ท่านแล้วมันจะได้อะไรมั่งอะถ้าเกิดหม่อมฉันยกน้องสาวให้พงไปแล้วอะ
เราจะยก นางข้าหลวงทรัพย์สินเงินทองมากมายในท้องพระคลังหลวงอยากได้เท่าไหร่ก็ตามใจ
อ๋อแลกกันน้องคนเดียว
แค่คนเดียว
นางข้าหลวงด้วยปะ
ได้สิ ไอ้เหี้ย
แต่ขอดูผู้หญิงก่อน เงินทองของนอกกายหาใหม่เมื่อไหร่ก็หายากเหลือเกิน